ผักสวนน้อยๆปลูกน้อยๆก็ได้ขายอยู่เด้ค่ะพอได้ค่าน้ำปลาน้ำมันพอเราปลูกแล้วมันปลอดภัยปลอดสารพิษผู้ใดผู้ใดก็อยากกินนำเฮาพอดีมื้อนี้พี่บ้านใกล้เรือนเคียงกันนี่ล่ะค่ะเพิ่นมาขอซื้อผักเป็นกะหล่ำปีในท่อที่หลายๆคนเห็นนั่นล่ะค่ะมีหน่อยเฮาก็ขายตามหน่อยจ้าแบ่งๆกันกินซั่วสิงามปานนี้สู้รบกับบักหอยทากนี่ป๊าดมื้อเจ้าบักคักเด้อได้นำเก็บเอายามมื้อคืนปลูกแบบปลอดสารพิษค่ะบ่ได้พ่นยาฆ่าแมลงอีหยังเลยก็จะใช้เป็นยาสูบหรือว่าสารชีวพันธุ์ที่มันปลอดภัยเท่านั้นพอดีพี่เพิ่นเปิดร้านข้าวมันไก่จ้าเพิ่นก็เลยแถมบักโตนไปให้นำเพิ่นไปต้มเป็นน้ำซุปดกคักหลายก็กินบ่ทันค่ะ
เฮา ไป เมื่อย พ่อแพทย์ เลย ค่ะ ให้ มัน
ผู้ใดมาสวนจังซี่ได้ก็ตัดฝากเพิ่นแต่ละหน่วยนี่ก็คือหนักบักคักมื้อเจ้าย่านข้างมันหักก่อนเดียวนี่หนักเป็น
เด้ ลูกค่ะ
เจ็ดแปด โลพุ่นเด้เมล็ดพันธุ์นี่แพทย์ใส่เป็นของสอนแดงปินเพชรจ้าถ้าผู้ใดอยากจะเอาไปปลูกขายแพทย์แนะนำเลยค่ะใส่เมล็ดพันธุ์ที่ดีของเฮามันก็จะได้ผลผลิตเพราะหยังว่าติเพราะว่ามันดกดกแล้วก็มื้อนี้คุณพ่อคุณแม่ทางอำเภอจุนค่ะเพิ่นมาเยี่ยมมาหาแพทย์บ่มีหยังฝากนะคะแพทย์ก็ตัดบักต้นนี่ล่ะฝากเพิ่นไปภาษากลางเพิ่นเอิ้นฟักแฟงเด้อจ้าแล้วก็พอดีแพทย์ซื้อรถไฟฟ้ามาใหม่ค่ะ
ส่วน ค่ะ ดี หา ภาษา เด้อ
คุณพี่เพิ่นอยากลองก็เลยให้เพิ่นลองคันหน่อยตาฮักอยากได้ซั่นเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวแพทย์จะมารีวิวรถไฟฟ้าให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ
เพิ่นว่า เด้